เฮ้ย ทุกคนครับ เอ่อ หน้าลิฟต์มีก้อนเมฆลอยอย่างนี้เนี่ย แน่นอนว่ามันคือฤดูกาล ไม่ใช่ครับ มันไม่ใช่ฤดูกาลนะครับ มันคืออีเวนต์ขั้นอีเวนต์หนึ่งแน่ๆนะครับ ทุกคนครับ เดี๋ยวเราไปดูว่าอีเวนต์นี่คืออีเวนต์อะไรนะฮะ การมาของสายลมจนถึง สิบหกนาฬิกาของวันที่ สิบสี่ มีนาคม คุณจะเก็บไอเทมใหม่ในทีมธาตุลมได้ที่ร้านค้าใหม่ของเรา HIDDEN RELICS นะครับ ซึ่งตั้งอยู่ที่ห้องล็อบบี้ เรายังได้เพิ่มเซตเจ้าธาตุลมเข้าไปใน spin ในช่วงอีเวนต์นี้ด้วยนะครับ เรายังปรับห้องเววิทใหม่สำหรับอีเวนต์ธาตุลมนี้เพื่อให้ทุกคนได้เข้าไปชมด้วยนะครับ เรายังมีโอกาสหมุนโบนัสได้ด้วยนะครับ ทุกคนครับ เฮ้ย เราไปดูกันว่าคืออะไรกันนะครับ เขาบอกว่ามีร้านค้ามาตั้งอยู่ใจกลางด้วยนะครับ เฮ้ย เอ้ย มา มาได้ไงครับทุกคน อันนี้บอกเลยว่าไม่ได้เตรียมเลยนะครับ ไม่ได้เตรียมจริงๆนะครับทุกคนครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ารอบๆนี่ตกแต่งไปด้วยอะไรนะครับ รอบๆก็จะมีแบบว่าก้อนหินนะทุกคนนะ แบบตกแต่งแบบรอบๆ เฮ้ยสวยดีนะ แบบว่าแปลกใหม่ ปกติแบบว่ามันจะมีรถเข็นหรือแบบว่าตู้อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ เวลามีอีเวนต์หรือฤดูกาลต่างๆนะครับ มาตั้งอยู่ตรงนี้นะ แต่คือรอบเนี้ยแน่นอนแล้วผมว่ามันน่าจะแบบพื้นที่มันน่าจะใหญ่ใช่ไหม มันก็เลยบอกว่าต้องมาตั้งอยู่ใจกลางแบบโรงแรม hotel ของเรานะครับทุกคนครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูในร้านค้าดีกว่าว่ามีอะไรมาบ้างนะครับ ผมเอาจริงก็ผมก็แอบมาซื้อแล้วแหละนะครับ อันนี้ก็ราคาประมาณ สองพัน บาทนะครับ เป็นชุดเครื่องรางแห่งลมนะครับทุกคนครับ ต่อไปนะครับที่ผมใส่อยู่เลยนะครับ เป็นปีกแห่งธาตุลมนะครับ อันนี้ราคาประมาณสัก สามพันหกร้อย สามพันเจ็ดร้อย เพชรนะครับทุกคนครับที่ผมจำไม่ผิดนะ อ่ะของก็มีมาประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมาอัปเดตมาเรื่อยๆนะครับกิจกรรมมี เจ็ด วันนะครับ ตอนนี้ก็ หก วัน สิบเก้า ชั่วโมงนะครับ ก็เดี๋ยวก็มีของอัปเดตเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ก็อย่าลืมมาซื้อกันด้วย ต่อไปเป็นส่วนของ makeup นะครับ makeup ตัวนี้รู้สึกว่าจะมีแค่ห้วงลึกแอตแลนติกนะครับที่เข้ามา หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ เพชรนะครับทุกคนครับ แล้วก็เฟอร์นิเจอร์นะครับเป็นใบไม้ปลิวนะครับ ห้าร้อย เพชรนะครับ แบบมีหมุนๆอะไรได้ด้วยนะครับ ส่วนสีเนี่ยท้องฟ้ามีหมอก อันนี้ สองพัน กว่าบาทนะครับ สองพัน ทองก็มาซื้อกันได้นะครับ ต่อไปนะครับพื้นหลังพื้นหลังเลยธาตุทั้งสี่นะครับก็จะรวมทั้งหลายๆธาตุมาไว้ด้วยกันนะครับ มีพืช มีอ่ามีลม มีไฟ มีน้ำนะครับส่วนผมไม่ชอบตรงนึงว่ามันไม่มีแบบเอฟเฟกต์แบบเคลื่อนไปเคลื่อนมาเหมือนแบบเอฟเฟกต์ไอ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันจะอยู่ในทะเลอ่ะทุกคนนั่นแหละ ผมแบบอยากได้อย่างนั้นไง แต่อันนี้คือสวยนะ พื้นหลังสวยนะ แต่เสียดายมันไม่มีเอฟเฟกต์นั่นเองนะครับ ของก็มีประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูของในกระเป๋ากันดีกว่า เห็นในกระเป๋าก็มีกันมาเหมือนกันนะครับ ในกระเป๋าก็มีสี่ดาวเข้ามานะครับ วันเมฆครึ้มนะฮะ แล้วก็มีแว่นตาก้อนเมฆนะครับ แล้วก็จะมีพรแห่งธาตุลม โอเค เดี๋ยวเราจะมาเปิดกันให้ดูนะครับ แต่ผมจะไปดูของทั้งหมดของ map ที่อัปเดตเข้ามาก่อน โอเค ห้าดาวรู้สึกว่าจะมีเจ้าแห่งธาตุนะครับ เสื้อคลุมเจ้าแห่งธาตุนะครับ ก็หินรูนเจ้าแห่งธาตุ แล้วก็รองเท้าเจ้าแห่งธาตุนะครับ มงกุฎเจ้าแห่งธาตุ อันนี้เป็นเซตห้าดาวปิดก็ได้ เจ็ดพัน ต่อไป สาม ดาวนะครับ เซตแห่งลมตะวันตกนะครับ เสื้อคลุมลมตะวันตกนะครับ แล้วก็วงแหวนลมตะวันตกนะครับ ปอยผมลมตะวันตกนะครับ แล้วก็ลมหมุนตะวันตกนะครับ ทุกคนครับ อันนี้เขาจะปิดก็ได้ สี่ร้อย เพชร อ่ะ spin มีประมาณนี้ โอเค ต่อไปเราไปดูในรีไซเคิลกันนะฮะ รีไซเคิลก็มี ห้า ดาว ห้า ดาวไม่มีนะ แต่สี่ดาวรู้สึกว่าจะมีต่างหูก้อนเมฆนะครับ เป็นส่วนของสี่ดาว แล้วก็ขาสั้นเมฆฟู อันนี้ก็สี่ดาวเหมือนกัน นะครับสามดาวสัญลักษณ์แห่งธาตุลมนะครับสามดาวนะครับสัญลักษณ์ธาตุลมนะครับแล้วก็จะมีอ่ะสามดาวมีประมาณนี้สองดาวก็มีเป็นเฟอร์นิเจอร์นะครับเป็นเมฆก้อนเล็กมีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดู map อื่นๆกันนะครับเห็นบอกว่าเววิทนี่เหมือนอัปเดตมาสุดๆนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเววิทนี่จะเดือดขนาดไหนโอเคหาดก็ไม่มีอะไรนะครับหาดไม่มีอะไรเลยเหมือนเดิมอืมห้องครัวก็ไม่มีอะไรครับ นี่ครับเขาบอกว่าห้องนี้อัปเดตมาเยอะสุดเฮ้ยมีความมืดนะอ๋อทุกคนครับสายลมตรงนี้มีก้อนเมฆด้วยนะฮะก้อนเมฆแบบเต็มไปหมดเลยมีหินด้วยโอ้ยทุกคนครับนี่ครับพายุถล่มหนักเลยแบบมีของพงของพังอะไรเฮ้ยผมชอบนะมีความแบบ create แบบว่ามีอะไรพงอะไรพังตรงนี้นะฮะเอ้ยสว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 ยแบบอื่นไม่น่ามีอะไรแล้วฮะโอเคเดี๋ยวเรากลับไปเปิดกระเป๋ากันดีกว่านะฮะเดี๋ยวเรามาเปิดสิบกันเลยดีกว่านะครับมีสี่ดาวหนึ่งอย่างแล้วก็สามดาวอีกสองอย่างนะครับโอเคเดี๋ยวเราเปิดกันเลย ฟึบ อือหือ เกลือจัดเลยว่ะทุกคนมา ฟึบ เฮ้ยสามดาวมาเฮ้ยสามดาวมาสองเลยครับทุกคนครับโอเคตอนนี้เราเหลือแค่สี่ดาวอันเดียวเลยฮะมา สี่ดาวต้องมาแล้วจังหวะนี้ มา เฮ้ย ทุกคนครับกระเป๋ายังมีสัญลักษณ์เปลี่ยนด้วยนะ เฮ้ย ทุกคนครับ วันเมฆครึ้มมาแล้วนะฮะทุกคนครับบอกเลยว่า โคตรคุ้มอ่ะรอบเนี้ยนะฮะโอเคครับทุกคนครับอีเวนต์ขั้นก็มีประมาณนี้นะครับทุกคนครับเอาเป็นว่าก็อย่าลืมเข้ามาเก็บกันด้วยนะครับผมบอกเลยว่ามีแต่ของสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับสวยไม่พอก็แอบแพงบ้างนะครับทุกคนครับโอเคครับเดี๋ยวมีอะไรอัปเดตใหม่เนี่ยพี่ก็จะมาอัปเดตให้ทุกคนได้รู้กันนะครับโอเคครับถ้าชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมนะสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับแล้วนะคือทุกคนมีแบบมีทรงมีสร้อยห้อยไปตรงคอด้วย